เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับอยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเองนะครับผมในครั้งนี้นะครับมันมี co-op มาให้เล่นนะครับ ผมอยากจะ co-op ไปเจอกับแบบ quick match เข้าไปเลยนะคือเจอกับใครก็เจอครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูว่า มันจะเป็นยังไง คือง่ายๆคือเล่นกับคนที่เราไม่รู้จักนั่นแหละ นั่นละเรามาเจอคนแล้วอุ้ยมีคนเล่นเจ้านี่ ถ้ามีคนเล่นเจ้านี่ผมเปลี่ยนฮีโร่เป็นนี่ดีกว่าไม่ได้เล่นนาน โอเค เฮ้ยอันนี้โอเค แล้วแบ่งกัน เอาเกมสตาร์ท3คน เขาไม่รอคนที่4ครับ มาลุย ผมอยู่ข้างหลังครับเพราะฉะนั้นนายลุยกันไปก่อน ลุยกันไปก่อน ไม่มีใครกล้าวางแน่นอนผมเชื่อ เพราะมีแต่คนอยากจะเก็บตังค์ซื้อฮีโร่ครับ โอ้วางแล้วสตาร์ทมาเลย โอเค ผมอ่ะจะเป็นคนที่เก็บตังค์ ซื้อฮีโร่ <laughs> ผมจะเก็บตังค์ โอ้โหใช้เงินรัวเลยนะ สลาวายูเครนนะครับคนนี้ตั้งชื่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเขายังงงแน่ให้ทำไมคนข้างหลังมันไม่สร้างอะไรเลยอ่ะเก็บตังค์ซื้อ <laughs> อโดราแย่แล้ว ผมต้องช่วยป้องกันด้วยแล้วเพราะว่าถ้าหลุดมาข้างหลังเนี่ยผมต้องเป็นคนรับผิดชอบครับ นี่ไงช่วยอยู่ในการข้างหน้าไปเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวจัดการให้ ด่านนี้จำนวนตัวที่วางได้มันน้อยเหลือเกินนะต้องการความสามัคคีเยอะนิดนึงนะ โอเคถ้ามันหลุดแดงมาตัวเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองข้างหลังครึ่งหลังเนี่ยหน้าที่ผม ครึ่งหน้าหน้าที่พวกเขาโอเค โอเค ด่านนี้นี่ tier ที่ให้เล่นได้นี่สูงสุดต่ำมากเลย ผมเดาว่าทีมนี้ทุลักทุเลแน่นอนครับแล้วคนนี้นี่อัพดาร์ตรัวๆเลยครับ โหอัพแบบนี้ใครตีพังอ๋อตีพังตัวได้ตกใจหมด แล้วใครจะตีเหล็กอ่ะ ไหนดูเงินแต่ละคนสิ อย่าแล้วมันหลุดมาประมาณนึงแฮะ โอเค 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 และด่านนี้ผมไม่ได้เอาฮีโร่ที่แบบว่า จริงๆการเล่น co-op อะฮีโร่ที่ดีคือเบนจามินครับแต่ที่ผมไม่ได้เล่นเขาเนี่ยเพราะ tier ต่างๆมันน้อยมากมันควรที่จะเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งจริงๆ ผมเชื่อว่าหลังจากที่เราผ่านด่าน55ไปได้แล้วเนี่ยสองคนนี้เขาจะออก ผมไม่แน่ใจว่าผมจะยื้อต่อได้จนถึงด่าน100หรือเปล่าด้วยตัวคนเดียวถ้าใครอยู่กับผมต่อก็คือไปต่อถึงด่าน100แต่ผมไม่ค่อยเชื่อครับ ว่าเขาจะอยู่กับผม อุ้ยแต่ดาร์ยิงไกลมากเลยเนาะ เขากำลังเก็บเงินซื้อฮีโร่กันอยู่ผมดูจากทรงแล้วใช่เลยนั่นไงว่าแล้วทำไมไม่วางประมาณแบบตรงนี้ดีที่สุดอ๋อ โซนคนนั้นเขาน่าจะใช่ครับตรงนี้ก็ยังดีกว่าเนี่ยตรงนี้ดีกว่าเยอะ แต่ไม่เป็นไรมีฮีโร่เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วการป้องกันดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวเจออโดล่าเดี๋ยวเจออโดล่าจริงๆผมสามารถขายเจ้านี้ได้แล้วก็ซื้ออโดล่านะแต่ผมว่าไม่เป็นไรยังไม่จำเป็น ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น ผมอยากให้คนนี้เขาซื้อฮีโร่ของเขาสักทีครับ ที่ผมเลือกอโดล่ามาเพราะว่าเขาเป็นอเทเน่อะ มันช่วยเรื่องของการโจมตีพรางตัวได้อโดล่าค่อนข้างแพ้ทางตีพรางตัวแต่เรามีซาวด้าที่ช่วยตีพรางตัวอยู่ ก็ อาจจะพอช่วยอะไรได้บ้างเนาะ ทีนี้เอาอโดล่ามา
It is I grow restless.
มาแล้วครับเก็บเลเวลก่อน เอามาเพื่อวางเก็บเลเวลครับ แล้วโดร่าเป็นคนที่โจมตีเป็นเวทเพราะฉะนั้นนี่ไงมีแล้วโอเคแรมมาก ถ้ามองเห็นพังตัวอโดร่าก็จะแข็งแกร่งเลยล่ะ เอาล่ะหลังจากตัวนี้แล้วผมว่าตัวที่เราควรจะสร้างเพิ่มนะที่ดีที่สุดน่าจะเป็น sniper ครับ ถ้าวางไว้แบบตรงกลางตรงเนี้ย ผมว่าดีนะยังไง sniper เราวางได้แค่2ตัวอยู่แล้วและตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่เลวเลย เราจะได้ทั้งการป้องกันทั้งเหล็กและก็พรางตัวในตัวเดียวกัน sniper มาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็น สาย bouncing bullet เตรียมการป้องกันระยะยาวครับ bouncing bullet ทีนี้ตีพังตัวก็มีแล้วเดี๋ยวอัพสายบนก็ตีเหล็กเป็นเดี๋ยวแต่คนนี้ก็ตีเหล็กเป็นแล้ว ไม่ค่อยกังวลแต่ผมอัพเผื่อเพิ่มไว้ให้อัพเผื่อเพิ่มไว้ให้เอาไว้ค่าเหล็กด่าน28ทุกคนมีฮีโร่อะสบายใจเลยอะนะตัวเหล็กผมจัดการให้แบบว่าสบายใจไม่ต้องกังวลอะไรมาก โอเค แล้วเดี๋ยว sniper อีกตัวหนึ่งผมก็จะวางด้วยเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันนี่แหละ แต่วางคู่กันแบบนี้ ผมแย่งพื้นที่ตรงกลางไปที่ตัวเองคนเดียวครับ ปรับ strong เช่นกันเดี๋ยวอัพ full metal jacket
Feel the sun's power. All right then.
อโดราเป็นตัวที่ขึ้นเลเวลช้ามาก แต่ก็ ดีกว่าไม่มีอะไรนะ <coughs> คนอื่นเขาไม่รู้หรอกครับว่า เขาสามารถวางข้างล่างได้ เปิดดิสโก้ซะแล้วครับ หน่อยนะเปิดดิสโก้เหรอ เรามีไหม ไม่มีครับ ไม่มีไม่เป็นไร เอาละ <coughs> เอาให้ตีพังตัวได้ด้วย <coughs> ขออภัยครับ ด่านนี้ด่าน 35 ละ เรื่องตัวเหล็กเอ่ยพังตัวไม่มีปัญหา คือเล่นกันได้เลยอ่ะ เดี๋ยวถ้ามันหลุดมาเดี๋ยวผมจัดการเอง ตัวที่อยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่ต้องกลัว แต่โดล่ายิงสบายๆเลย ชิวๆ แล้วเดี๋ยวผมจะอัพเป็น Large Caliber แต่จริงๆการป้องกันขนาด ผมไม่แน่ใจฮะว่าจะไว้ใจได้หรือเปล่า ผมเอา Large Caliber เผื่อไว้แล้วกัน เอาไว้ช่วยยิงพวกเรือบิน <coughs> แล้วก็เดี๋ยวเอา Shrapnel Shot โอเคครับ Shrapnel Shot ก่อน อัพมาแล้ว แต่อย่างที่บอกทุกคนเขารู้ใช่ไหมว่าเขาอะสามารถวางตรงนี้ได้ เพราะตรงเนี้ยครึ่งล่างเนี้ยไม่มีคนเล่น แต่จริงๆอะทุกคน วางได้หมด แต่เขาชิงวางกันข้างหน้าหมดเลยครับ ผมก็ไม่ว่าอะไร ที่เหลือคือให้ รอให้เจ้า Bookworm ตัวเนี้ยเขา มี skill ทำให้ทุกคนมองเห็นพังตัวก็จะสวยงามเลย โอเค เดี๋ยวผมอัพ sniper ให้กลายเป็น bouncing bullet ครับ เพื่อเสริมการป้องกัน ตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกว่ามันเพียงพอ มี bouncing bullet ก็จะช่วยเคลียร์พวกลูกโป่งธรรมดาได้เยอะอยู่ แล้วหลังจากเนี้ยผมจะต้องลุยเดี่ยวคนเดียว ผมมั่นใจว่าผมต้องลุยเดี่ยวคนเดียวแน่ๆ เพื่อไปให้ได้ถึงด่าน100 ถ้าจบด่าน55นะ คนอื่นเขาออกหมด ผมไม่รู้เหมือนกันว่ากับทีมแบบเนี้ยที่ให้ tier เล่นน้อยๆแบบเนี้ย ผมจะไปได้สักเท่าไหร่ ไม่มั่นใจเลยครับ ผมพูดตรงๆ ไม่มั่นใจเลย ขนาดนี้ให้ Heli Pilot มาสักหน่อยนะ สายกลาง tier 4อย่างนี้นะ ผมยังพอโอเค เพราะเราสามารถย้ายตำแหน่งของ ตัวต่างๆได้ ผมจะย้ายตำแหน่งให้มันดีกว่านี้ในบางตัว อย่างเช่นซาวด้าเนี่ยย้ายตำแหน่งให้ดีกว่านี้มันทำได้อยู่แล้วครับ โอเค โอเค มีความกระตุกครับ มีความกระตุกเล็กน้อยนะ ไม่แน่ใจว่า คนไหนนะครับ ที่สร้างการกระตุกสิ่งนี้ขึ้นมา ใกล้ละ ใกล้จะจบละ คือใกล้จะจบในแบบธรรมดาที่คนเขาเล่นกันน่ะ แต่ผมจะพยายามฝืนไปต่อให้ได้100นี่มีกระตุก มีกระตุก มีกระตุก เราก็มาดูวิธีการวางตัวของพวกเขากันเนาะ คือมันไม่ใช่สไตล์ผมเลยครับ ผมนี่จะชอบวางให้มันแบบ ดูดี เป็นระเบียบ เข้าขั้นเกินความจำเป็น แต่มันเป็นนิสัยอ่ะ มันเป็นนิสัยที่แบบว่า ติดอ่ะ โอเค sniper ผมวางครบตามจำนวนที่ผมต้องการแล้ว ผมวางมากไปกว่านี้ไม่ได้ ถ้าวางได้ อุ้ยเขาให้เงินผมด้วย เอาให้อีกแล้วไม่ต้องให้หรอก ผมไม่ได้จะเอาไปใช้อะไรอะตอนนี้ ผมอัพ sniper ไปเรียบร้อยแล้ว ให้รัวเลย เขาคงคิดว่าผมไม่ได้สร้างอะไรเลยมั้ง มีเนี่ย sniper ที่วางอยู่ จบด่านนี้ก็จะจบ challenge อันนี้ละ โอ้ player 2ก็ให้ด้วยครับ เขาให้เพราะเขารู้ว่าผมจะไปต่อสินะ ผมไปต่อ ใครจะไปต่อด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ผมไปต่อ ผมไปต่อ เขาน่าจะออกไปแล้วมั้ง ใช่เขาออกไปแล้ว เพราะ ผม control ตัวเขาได้ เฮ้ยยังเขายังไม่ออก เดี๋ยวออกแล้วมั้ง ออกไปแล้ว player 2ออกไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยเป็นของผม ตัวนี้เป็นของ เอ้ยไม่ ตัวนี้เป็นของ player 1คือมันจะแบ่งกันนะ เวลามีคนออกไปก่อน มันจะแบ่งกันว่าใครเป็นของใครครับ ตัวนี้เป็นลูน่าเป็นของผม ส่วนเจ้านี่ Bomb Shooter เป็นของผมเหมือนกัน ปรับเป็น strong ซะ โอ้โหเขาไม่ได้ปรับอะไรเลยเหรอนี่ เจ้านี่ปรับซะ เจ้านี่เป็นของเขา ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นต่อจนถึงด่านเท่าไหนอะแต่ถ้าเราสามารถวางข้างหน้าได้ มีคนนึงวาง Glue Gunner ไว้ไหม ฮะ ไม่มีเหรอ Glue Gunner ถึงแม้ว่าจะทำแบบว่าระดับได้ไม่สูงเท่าไหร่อะ แต่ผมว่ามีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะ โอเค ตัวน้ำแข็งตัวนี้ไม่จำเป็นสุดๆเลย คือมันสร้างอะไรได้ไม่เยอะอะ ส่วนเจ้านี่ผมไม่ชอบเลยอะผมชอบเป็นสายนี้มากกว่า เก่งกว่าเยอะ น้ำแข็งตัวนี้ขออนุญาตขายแล้วกันนะ เดี๋ยว มันเป็น เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นของผมนี่ ทำไมผม ออกขายไปแล้ว เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นของ player 3ก็เราเนี่ย ทำไมผมนั่นไม่ได้อะ ว้า เขาสร้าง sniper เพิ่มแล้ว เจ๋งมากเลย บอกเลยครับ ลงทุนกับ sniper ไม่มีผิดหวังแน่นอน ผมการันตีให้ แล้วผมว่า Engineer วางไว้ตรงนี้น่าจะดี นี่เรากำลังจะฝืนชะตาชีวิตนะครับ ฝืนชะตาชีวิตกันเองอยู่นะครับ เอาเป็นอันนี้เนี่ย ช่วยตั้งป้อมยิงสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วเงินที่เหลือเนี่ย ถ้าเรามาอัพอโดล่าผมว่าก็เป็น option ที่ไม่เลวนะ ผมรู้แล้ว เราทำอะไรดี เรากินดีกว่า ถ้าเราคิดจะขายเราไม่ขายครับ เรากินนะครับ เรากินดีกว่าครับ เพิ่มเลเวลดีกว่า มันมีตัวที่เป็นของผม ผมจะทำอะไรกับตัวที่ผมสร้างเองก็ได้ครับ แล้วตอนนี้ทุกคนมองเห็นพรางตัวแล้ว ปิดจุดบอดไปได้เยอะมาก อันนี้ควรจะเอาเป็นสายที่โจมตีเหล็กเป็นครับ จะดีกว่า
Still cuts a tomato.
ถ้ามือตีมือนี้ดีกว่า เป็นมือขวาดีกว่า มันมีให้เลือกระหว่างมือขวากับมือซ้ายนะ บางทีมือขวาก็ดีกว่า ส่วนอโดล่าถ้าเลเวลได้แล้วผมว่ากินอีกดีกว่า กินใครดีเท่านั้นเอง กินเจ้านี่ดีกว่า ตำแหน่งไม่สวย ไม่ชอบ ย้ายตำแหน่ง บากานะ อ่ะ วางตรงนี้แทน ไม่ต้องกลัวเพื่อน <coughs> ผมจะกินเรื่อยๆ จนอโดล่านี่เลเวลแบบว่าเยอะไปเลย เพราะด่านเนี้ยมันไม่มีเงินจะไปลงทุนกับอะไรแล้วครับ แล้วการกินน่ะจะดีกว่าการที่ การกินจะดีกว่าการที่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาเงินไปซื้อ EXP ครับ โอเค ผมพยายามเพิ่มเลเวล อาโดราอยู่ครับ เพื่ออนาคตครับ เขาเอาเงินให้ผมอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าคุณสร้างครบแล้วใช่ไหม คุณเอาเงินไปซื้ออัปเกรดฮีโร่ไป แย่แล้วหลุดแล้ว โอ้ยหลุดแล้ว โอ้โหไม่น่าปรับสตรองเลยตู <laughs> เอาเงินไปซื้อฮีโร่เพื่อน เอาเงินไปซื้อฮีโร่ เอาเงินไปซื้อฮีโร่ เชื่อผม ไปอัพฮีโร่ให้มันดีกว่านี้ จะมาเหรอ มา นานๆทีได้เล่นอโดล่าอย่าให้เสีย อย่าให้เสียแย่แล้วกองนี้แย่แล้วไม่ไหวแล้ว
I could have popped that.
เอาเงินไปอัพฮีโร่สิจะได้ดีกว่านี้ <laughs> แต่อย่างนี้ก็สนุกนะ ไปไม่ถึงด่านร้อยครับ
Oh, I could have popped that.
ไปไม่ถึงด่านร้อยครับ ผมพูดตรงๆด่านนี้ต่อให้เล่นโซโล่ยังยากเลย ถ้าจะไปให้ถึงด่านร้อยเพราะว่า tier ต่างๆที่เขาให้เรามาเนี่ย มันน้อยซะเหลือเกินครับ tier 3มาสูงสุด แหมให้4หน่อยก็ได้ แต่ถ้าเล่นโซโล่เลยเหรอก็น่าสนเหมือนกันนะเนี่ยแต่โซโล่ปุ๊บนะจำนวนที่ให้เล่นมันจะน้อยนะ มันจะน้อยกว่าอันนี้มันคือต่อคนถ้ามีทุกคนเล่นแล้วทุกคนเล่นวางแบบ ตามจำนวนอย่างเงี้ยวาง sniper tier 2 3ก็ได้2 3 0อย่างเงี้ยทุกคน มี8ตัวมีฮีโร่ที่คุยกันมาแล้วนะ แบบ ฮีโร่ที่รวมความสามารถกันดีๆก็อ่ะมีอีเทียนคนหนึ่ง มีเทเน่คนหนึ่ง มีเบนจามินก็ได้เบนจามินเนี่ยคอยให้เงินเพื่อนก็ได้ มี ATN เอเทเน่เนี่ยคนหนึ่งอโดราเบนจามิน และอีกตัวหนึ่งเอาอะไรเป็นทรายก็ได้เอาเป็นทรายก็ได้ถ้าไม่คิดมากนี่เป็นทรายก็ได้ มันดีก็ดีเหมือนกัน กวาดได้เกลี้ยงเลยแต่เมื่อกี้นี่ไม่เพียงพอครับ ผมเผลอใช้ skill เยอะไปนิดนึงเลยได้แค่ประมาณนี้ผมก็ถือว่า happy แล้วนะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ดีกว่ากับการเล่น co-op เล่นแบบว่าอีโดยเนกับใครที่ไม่รู้จักมันก็จะเจอได้หลายสไตล์หลายรูปแบบนะแล้วแต่ดวงเลยว่าเราจะเจอแบบไหนนั่นเอง เอาละพอละประมาณนี้ละกันโอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมบันซ่านี่ต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้านะสวัสดีครับผม